นะวันนี้จะมา พูดเรื่องของการเล่นน้ำละกัน ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสงกรานต์ จะมีเด็กมาเล่นน้ำกันเยอะมากนะครับหลากหลายทั้งวัยรุ่น วัยทีนนะครับต่างๆก็จะมารวมตัวกัน ใดๆก็คือสาดน้ำกันสนุกสนานกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเล่นกันยังไงก็อย่าให้ประมาทนะแล้วก็มีสติทุกครั้งในการดื่มนะครับในการขับรถถนนลื่นช่วงนี้ขับรถก็ระมัดระวังด้วยเดี๋ยวจะรถล้มเอาได้นะ ยังไงก็ฝากตรงนี้นะครับแล้วก็ในช่วงวัยนะบางคนก็จะไม่ค่อยออกไปไหนนะครับอายุสามสิบห้าขึ้นไปบางคนก็ยังอยากที่จะพัฒนาตัวเองนะครับอยู่กับบ้าน หรือเรียกง่ายๆว่าอาจจะเป็น introvert ก็ได้นะครับหรือ คนบางคนก็ชอบที่จะสนุกสนานกับเพื่อนนะครับเป็น extrovert ในการ พบปะสังสรรค์กับเพื่อนนะครับผมว่าสองคำนี้นะ introvert กับ extrovert อ่ะใครจะเป็นยังไงก็ได้มันก็ดีทั้งสองอย่างนะอยู่ที่ว่าเราจะพัฒนาตัวเองในรูปแบบไหนเพราะว่าทุกคนมันเติบโตมาไม่เหมือนกันพัฒนาตัวเองก็ต่างกันนะครับบางคนอยู่กับสภาพแวดล้อมบางคนอยู่กับ สิ่งเร้ารอบข้างบางคนอยู่กับตัวเอง นะแล้วก็พัฒนาในรูปแบบที่ไม่เหมือนกันก็แล้วแต่เส้นทางชีวิตของใครของมันแต่สุดท้ายท้ายสุดก็คือความไม่ประมาทในการใช้ชีวิตแล้วก็ทุกคนก็จะมีความฝันเป็นของตัวเองนะครับอยู่ที่ว่าใครจะฝันแบบไหนแล้วก็ใครจะพัฒนาตัวเองได้เร็วได้น้อยนะครับมันขึ้นอยู่กับคนนะไม่ได้ขึ้นอยู่ที่สภาพแวดล้อมนะครับบางคนอาจจะมีเพื่อนคอยฉุดรั้งหรือบางคนอาจจะ มีจิตที่แข็งกว่านั้นนะไม่เอาเพื่อนมา เป็นการเสียเวลาชีวิตนะครับแต่จะใช้ตัวเองในการเป็น role model ในการนำชีวิตเพื่อนนะครับนำชีวิต คนเหล่านั้นให้ไปสู่จุดสำเร็จนะครับ บางคนก็ยัง อยากจะสังสรรค์กับเพื่อนนะครับก็ไม่ผิดอะไรแต่มันอาจจะเติบโตช้าหน่อยหรืออาจจะเป็นสังคมของเขาเราพูดอะไรมากไม่ได้เพราะว่าสุดท้ายท้ายสุดมันอยู่ที่การใช้ชีวิตของแต่ละคนนะแล้วแต่ความ สะดวกใจของแต่ละคนว่าจะใช้ชีวิตแบบไหนชอบใช้ชีวิตแบบไหนก็ใช้กันไปนะสุดท้ายก็อย่าลืมครอบครัวนะครับพ่อแม่สำคัญที่สุดเพราะว่าวัยอย่างผมวัยสามสิบห้าเนี่ยก็จะคำนึงถึงครอบครัวเป็นหลักแล้วก็ อยากจะให้อะไรกับครอบครัวมากแล้วก็อยากจะสำเร็จด้วยตัวเองนะครับอยากจะให้ตัวเองนะครับไปสู่จุดสำเร็จ นะมากกว่าวัยอื่นๆก็เท่านั้นเองนะครับ